สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ catch5 จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเปลี่ยน Taskbar Windows 11 ให้โปร่งแสงนะครับสำหรับคนที่ต้องการปรับแต่ง Windows 11 นะครับให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้พี่ก๊อฟมาแนะนำเทคนิคนะครับที่สามารถเปลี่ยน Taskbar Windows 11 นะครับให้โปร่งแสงให้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับซึ่งใครที่ต้องการปรับแต่งนั้นไปดูขั้นตอนกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยน Taskbar Windows 11 นะครับให้เป็นโปร่งแสงให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้อ่ะเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้โปร่งแสงแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราจะเปลี่ยนผ่านตัวโปรแกรมชื่อว่า TranslucentTB นะครับตัวนี้นะครับอยู่ใน Microsoft Store นะครับเราสามารถไปพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับ หรือจะคลิก Link ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ ก็คือ Link มาปุ๊บเนี่ยเข้ามาหน้านี้แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งพี่ก๊อฟต้องขออภัยนิดนึงก่อนอื่นนะครับพี่ก๊อฟขอออกตัวนิดนึงว่าบางทีเนี่ยเวลาพี่ก๊อฟอ่านภาษาอังกฤษพี่ก๊อฟอ่านไม่ได้คล่องนะพี่ก๊อฟไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับอาจจะผิดบ้างนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ดูคลิปนะครับว่าตัวนี้มันมีเทคนิคต่างๆนะครับมองไปที่เทคนิคมากกว่านะครับอย่ามามองเรื่องภาษาอังกฤษถ้ามองภาษาอังกฤษเนี่ยที่ช่องพี่ก๊อฟมันจะไม่เหมาะเลยพี่ก๊อฟไม่ได้เก่งอังกฤษนะเก่งในเรื่องของการหาข้อมูลแล้วก็เทคนิคด้านไอทีนะครับเอาละกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับและให้กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ซึ่งการกดดาวน์โหลดปุ๊บนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ .exe นะครับคุณก็กดเซฟได้เลยนะครับเซฟเข้ามานะครับแล้วก็ เข้าไปเปิดไฟล์นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยครับ พี่ก็ขอปิดหน้านี้นะครับ ติดตั้งง่ายครับใช้งานง่ายนะครับต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถปรับแต่งให้ตัว Taskbar ของเรามีความโปร่งแสงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการให้แบบว่า background นะครับ wallpaper เราสวยๆเนี่ยต้องการให้แบบเนี่ยฮะภาพสวยๆนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับเนี่ยครับพอกดติดตั้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย กด connect ได้เลยครับ นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับเนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบใสเลยนะครับเนี่ยครับก็จะทำให้เราเห็นภาพ background ข้างหลังนะครับ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนโดยการเอาเมาส์มาที่ด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในตัวของโปรแกรม TranslucentTB นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาครับ คลิกขวานะครับ เริ่มมาที่หัวข้อ Desktop ครับ Desktop เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกัน ก็คือ Clear นะครับ Clear ก็คือเป็นแบบใสแบบนี้ ถ้าเกิดเป็น Acrylic นะครับ ก็คือจะมาทึบหน่อย แต่ก็ยังเห็นภาพด้านหลังหน่อยๆนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีอันนึงก็คือเป็น Opaque นะครับ Opaque ก็คือเป็นทึบเลยนะครับ มืดเลยนะครับอีกอันนึงก็คือนะครับ สุดท้ายก็คือ normal ก็คือเป็นปกตินะครับ ถ้าถามว่าต้องการให้มันสวยงามอาจจะเป็นเหมือนที่พี่ก๊อฟว่าก็คือเป็น clear นะครับ ก็คือเป็นโปร่งแสงตรงนี้นะครับ สามารถทำให้มันโปร่งแสงได้ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ ก็เป็นไอคอนสวยๆนะครับทำให้ดูกลมกลืนดี ใครที่ชอบปรับแต่ง Windows นะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ